สวัสดีผู้การทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studios กับผมผู้การนบคนเดิมนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาทำการสรุปอีเวนต์ Azur Lane collab กับ Dead or Alive Extreme Venus Vacation นะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปผมก็มี 3 เรื่องหลักๆ บอกไว้ก่อนนะครับ นั่นคือข้อ 1 patch นี้ผมแปลมาจากตัวเว็บของญี่ปุ่นนะครับ ที่จริงผมเป็นคนเล่น EN เป็นหลักนะครับ แต่ว่า patch ของ EN ยังไม่ทำการปล่อยเนาะ ผมก็เลยต้องเอา patch ของญี่ปุ่นมาทำการแปลนะครับ ซึ่งถ้าผมบอกอะไรผิดหรือข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เรื่องที่ 2 นะครับ ก็อีเวนต์เนี้ยมี PV Animation สั้นๆนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก แนะนำว่าให้ผู้การเนี่ยไปดูก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูแล้วค่อยกลับมาฟังคลิปสรุปของผมก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นะ และในเรื่องที่ 3 นะครับ ผมจะมี Mini review Dead or Alive Extreme Venus Vacation นะครับสำหรับผู้การที่ยังไม่รู้จักเกมภาคนี้เนาะ ถ้าผู้การคนไหนรู้จักเกมภาคนี้ดีแล้วนะครับ ก็สามารถกดข้ามไปตรงที่ผมเริ่มสรุปอีเวนต์ของ Azur Lane Collab กับ Dead or Alive ได้เลยนะครับผมจะทิ้งสารบัญไว้ให้ Dead or Alive Extreme Venus Vacation นะครับก็เป็นแนวเกมกาชานะครับที่เราจะรับบทเป็นเจ้าของเกาะหาดสวรรค์ โดยคุณก็จะต้องทำการดูแลแล้วก็ผูกสัมพันธ์กับสาวๆนะครับผมโดยสาวๆเนี่ยก็จะเป็นสาวๆจากตัวเกม Dead or Alive เลย รวมถึงจะมีตัวละคร original ของภาคนี้ด้วย กิจกรรมส่วนใหญ่ของเกมภาคนี้นะครับก็คือการเล่นวอลเลย์บอลนะครับผมมีอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งจะมาเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับ นอกจากสาวๆที่น่ารักนะครับ ตัวเกมก็ยังมีstory ของอีเวนต์แล้วก็ตัวของเนื้อเรื่องหลักนะครับ โดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบสบายๆนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรมาก เหมาะสำหรับการเล่นผ่อนคลายนะครับผม รวมถึงบางทีก็จะมีฉาก service ด้วย ท่านชายหลายคนอาจจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นการรีวิวตัวเกม Dead or Alive Extreme Venus Vacation นะครับผมแบบย่อๆ ถ้าผู้การคนไหนสนใจก็สามารถหาเล่นได้ในระบบ Steam เลยนะครับผม
あ、いけない。
遅いなあ。フェス始まっちゃうよ。え？誰？あなたが、オーナーさん？あ、その、ようこそ、ヴィーナス諸島へ。私があなたのサポートを担当するミサキです。よろしくお願いします、オーナー。はあ。
มาเริ่มจากระยะเวลาของอีเวนต์นี้กันนะครับ ก็อีเวนต์ Azur Lane Collab กับ Dead or Alive นะครับ จะเริ่มวันที่ 26 ที่จะถึงนี้ แล้วก็จบวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ รวมๆระยะเวลาก็ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะครับ และในตัวด่านอีเวนต์นะครับ อีเวนต์นี้ก็จะมีทั้งหมด 5 stage นะครับผม ไม่มี stage normal ไม่มี stage hard นะครับ มีแค่5 stage หลักเลย ถ้าผู้การสามารถเคลียร์ 5 stage หลักได้ก็จะปลด stage พิเศษนะครับ ที่เรียกว่า SP Bonus Stage เนาะซึ่ง 1 วันสามารถลงได้ 1 ครั้ง จะเป็น stage ที่ให้แต้มสูงกว่าปกตินะครับผม รวมถึงมี EX Stage ด้วยไว้สำหรับประลองฝีมือของผู้การนะ ซึ่ง EX Stage จะไม่เสียค่าน้ำมันแล้วก็ไม่ได้แต้มอะไรนะครับ แค่โชว์ให้โลกรู้ว่าผู้การเก่งแค่ไหนนะครับผม แค่นี้แหละ แต้มสะสมนะครับ เมื่อเราทำการผ่านด่านต่างๆเนี่ยเราก็จะได้แต้มมานะ แต้มนี้สามารถเอาไปแลกในร้านค้าพิเศษของอีเวนต์ได้นะครับ หรือสะสมเพื่อเพิ่มจำนวนยอดนะครับ เมื่อยอดถึงก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็จะได้ตัวละครอย่างเหนียวเทนกูด้วย เป็นตัวละครฟรีนะครับ ถ้าเราสามารถสะสมแต้มได้ถึงจุดหนึ่ง เนื่องจากอีเวนต์ collab เนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยมีด่าน normal ด่าน hard เนาะ เพราะงั้นเวลาการฟาร์มแต้มเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานกว่าอีเวนต์ปกตินะครับ ผู้การก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีๆนะ อย่าให้พลาดอะไรล่ะ เพราะว่าอีเวนต์ collab เนี่ยยังไม่เคย rerun นะครับและคงคิดว่าอีเวนต์นี้ก็คงไม่มี rerun เหมือนกัน ถ้าพลาดแล้วผู้การก็จะต้องพลาดไปตลอดกาลเลยนะครับ เพราะงั้นวางแผนเลือกเวลาให้ดีๆนะครับ ต่อมานะครับผมในอีเวนต์เนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่าลายเซ็นนะครับผม ก็คือเวลาเราทำการจบด่านหนึ่งได้เนี่ยมันก็จะได้แต้มของอีเวนต์มานะครับ ยิ่งแต้มเยอะลายเซ็นนี้ก็จะ up level ตัวเองไปนะครับ ก็จะทำให้การลงด่านง่ายขึ้นนะครับ คล้ายๆกับอีเวนต์ไอดอล2เลยที่เพิ่งผ่านมานะครับ และแน่นอนว่าตัวอีเวนต์ก็จะมี quest รายวันให้ทำนะครับ อย่างเช่นการผ่านด่าน 15 ครั้ง การสร้างเรือ 3 ครั้ง แล้วก็การผ่านด่าน hard stage ที่ไม่ใช่ hard ของอีเวนต์นะครับ hard ธรรมดาเนี่ย1ครั้งก็จะได้แต้มพวกนี้ไปด้วยนะครับผม ต่อมาในส่วนของมินิเกมนะครับ ก็อีเวนต์เนี่ยจะมีมินิเกมนะครับ มินิเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ตลอดนะครับ แต่ว่าจะมี quest เนี่ย quest เนี่ยมันจะทำได้เฉพาะวันละ1ครั้ง ถ้าทำครบ 7 วันนะครับ ก็จะได้ไอเทมพิเศษไปนะครับผมซึ่งไอเทมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้เนาะแต่ก็ทำไปเถอะครับ คงเป็นของดีสำหรับตัว collab นี้แหละ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็เป็นระบบสะสมไอเทม Memory นะครับก็คือคล้ายๆกับไอดอล2เหมือนกันที่เราจะต้องเก็บของตามด่านตาม quest นะครับเพื่อมาสะสมในสมุดของเราเนี่ยแหละก็คล้ายๆกันเลยครับเมื่อเราสะสมไอ้พวกนี้ครบเนาะเราก็จะได้เป็นอนุสรณ์เหรียญอนุสรณ์อะไรสักอย่างนะครับไว้ตั้งในประดับห้องได้ หัวข้อต่อมาก็ต้องเป็นสาวเรือคนใหม่ๆที่จะมาโผล่ในอีเวนต์นี้นะครับก็สาวเรือที่จะมาโผล่ในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นตัวละครจาก Dead or Alive โดยตรงเลยมีทั้งหมด7ตัวละครนะครับดังนี้คาซุมิ มาริโรสโฮโนกะ มิซากิ นากิสะ โมนิก้าและคนสุดท้ายเหนียวเทนกูนะครับผม โดยตัวละครคาซุมิ มาริโรสโฮโนกะ มิซากิ นากิสะ และก็โมนิก้าสามารถหาได้จากตู้กาชานะครับผมแต่ตัวละครเหนียวเทนกูนั้นสามารถหาได้จากการสะสมแต้มครบจำนวนหนึ่งนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้ฟรีๆเลยแล้วก็ตัวละครมิซากินะครับก็ยังสามารถหาได้จากร้านอีเวนต์พิเศษด้วย ถ้าผู้การมีข้อสงสัยว่าตัวละครเหล่านี้มีนิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับผมได้ทำการเขียนเรื่องพวกนิสัยแล้วก็ภูมิหลังนิดๆหน่อยๆไว้ในแฟนเพจของผมนะครับก็สามารถไปอ่านได้เลยผมจะทำทิ้งลิงก์ไว้ได้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับก็สามารถกดลิงก์ไปอ่านได้นะครับผมจะไม่มาพูดในคลิปนี้นะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แน่นอนครับว่าตัวละครทั้งหมดนี้มี skin ขายแยกอีกทีนึงนะครับผมโดย skin ส่วนใหญ่ก็จะมาจากตัว Dead or Alive ใครที่เป็นแฟนเกมนี้ได้ฟินกระจิกหมอนกันแน่ๆเลยโดยเฉพาะผมเนี่ยที่เป็น main ของ Mary Rose แล้วก็กับนากิสะเนี่ยเจอ skin นี้เข้าไปผมก็จุกเลยนะครับจุกไม่ใช่เพราะอะไรหรอกจุกที่ว่าทำไม Mary Rose หน้าอกถึงได้ up size ขึ้นเนี่ย โอเคก่อนที่จะนอกเรื่องไปไกลนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีเสียงพากย์พร้อมเลยนะครับหลังจากอัปเดตเสร็จถือว่าดีเอามากๆเลยใครเป็นแฟนเนี่ยไปฟังเสียงตัวละครกันฟินๆได้เลยนะครับผม รวมถึงยังจะมีแจกใบลองชุดนะครับโดยใบแจกลองชุดเนี่ยก็จะมีของตัวคาซุมิ แมรี่โรสแล้วก็โฮโนกะนะครับไปลองใช้กันได้นะครับผม3ตัวละครนี้เลย ต่อมาในหัวข้อการขายของนะครับผมก็ในเกมจะมีการขายของเป็นเซตน้ำมันนะครับเซตสร้าง เซตกดกาชานั่นแหละเรียกง่ายๆแล้วก็ขายพวก coin เฟอร์นิเจอร์นะครับก็เหมือนเดิมเลยแต่ผมไม่รู้ว่า EN จะหัวหมอไปขายแพ็ค skin อะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า EN เขาชอบขายแพ็ค skin มากเซิร์ฟอื่นไม่มี EN มีที่เดียวเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ถ้าเกิด EN ทำการอัปเดตในส่วนของ Notepad มาเดี๋ยวผมจะมาเขียนใต้ description เพิ่มเติมนะครับไม่ก็ใต้คอมเมนต์เลย แน่นอนว่าอีเวนต์นี้มี skin อาวุธพิเศษด้วยนะครับก็จะเป็นแนวแบบของตัวซัมเมอร์หน้าร้อนเกาะอะไรประมาณนี้เลยค่อนข้างที่จะสวยงามดีนะครับก็ราคาก็น่าจะเหมือนเดิมคือ 7,000 เนาะแล้วก็สามารถแลกได้ในร้านค้าอีเวนต์ด้วย และก็ในส่วนของ ชุดของเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับที่เป็นแนวรีสอร์ทบนเกาะหาดสวรรค์นะครับผมสวยงามมากมีทั้งสระว่ายน้ำมีชายหาดมีนู่นนั่นคือแบบผมชอบแนวเนี้ยแนวแบบอะไรดูแล้วมันแบบให้สาวๆได้พักผ่อนกันจริงๆจังๆนะครับก็ยิ่งเป็นคนที่เล่นเกม Dead or Alive XVV ด้วยเนี่ยยิ่งชอบเข้าไปใหญ่แน่นอนครับผม ต่อมาในหมวดอื่นบ้างนะครับ ในหมวดของการอัปเดตตัวเกมนะครับผมก็จะทำการเพิ่มเนื้อเรื่อง character นะครับ นั่นก็คือ Hipper นั่นเอง Admiral Hipper นะครับผมใครที่เป็น main เธอก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่อง ผู้การคนไหนยังไม่ทราบว่าเราจะเล่นเนื้อเรื่องของสาวเรือคนนั้นได้ยังไงนะครับ ก็วิธีก็คือเอาสาวเรือคนนั้นตั้งเป็นเรือเลขานะครับ แล้วก็ทำการจิ้มไปประมาณ 2 ครั้งนะครับ ผมก็จะ trigger cutscene ของเนื้อเรื่องสาวเรือคนนั้นๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับน่าจะเป็นระบบที่ผู้การหลายๆคนเนี่ยรอมันเนิ่นนานนะครับ บางคนนี่ก็แบบรอจนลืมไปเลยนะครับผมนั่นคือระบบเพิ่มของรางวัลให้กับระบบการสะสมสาวเรือนะครับผมก็ขออนุญาตอ่านบทความนะครับ เพราะว่าการเพิ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเอามากๆเลยนะครับ การเพิ่มของรางวัลก็จะมีดังนี้นะครับ เพิ่มของรางวัลขั้น 2 และขั้น 3 ให้กับในหมวดหมู่ Aviation Vanguard นะครับผม เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับหมวดหมู่ Gatling Class นะครับผม เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Beaver Squad แล้วก็เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Brooklyn Class นะครับผม เพิ่มของรางวัลขั้น 2 แล้วก็ขั้น 3 ให้กับ Atlanta Class นะครับผม แล้วก็เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ1927 แพนนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Portland Class นะครับผม เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Independent Rose นะครับ แล้วก็เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Yorktown Class เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Peltier นะครับ เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ C Class แล้วก็เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Lander Class นะครับผม เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Queen Elizabeth Class เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Nelson Class นะครับผม แล้วก็เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Battle Cruiser Cruise เพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Country Class นะครับ แล้วก็สุดท้ายเพิ่มของรางวัลขั้น 3 ให้กับ Kosenberg Class นะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะซึ่งใครมีเรือครบเนี่ยปลด limit break ครบแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาในส่วนนี้นะครับส่วนผู้การหน้าใหม่เนาะก็ต้องไปตามเก็บเรือสักระยะหนึ่งนะครับก่อนจะมาปลดพวกนี้ได้เนาะซึ่งของรางวัลนี้ก็ผมยังไม่ทราบนะครับ อย่างที่บอกไปว่าจะมีแค่เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ยุทโธปกรณ์ใหม่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องติดตามตอนเกมออกเนาะ แล้วก็สุดท้ายจะมีการเพิ่มปุ่มที่สามารถหาของพิเศษต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ ของพิเศษนี้ก็อย่างอาทิเช่นพวกของไอดอลนะครับ หรือไม่ก็ของ collab จากอีเวนต์เก่าๆนะครับผม รวมถึงทำการแก้บั๊กต่างๆด้วยเนาะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นบั๊กของ UI แล้วก็ Text ต่างๆนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Event Azur Lane Collab กับ Dead or Alive Xtreme Reno Verification นะครับ เป็นยังไงกันบ้างผู้การชอบส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ก็มาสามารถมาแสดงความคิดเห็นกันใต้คอมเมนต์ดีได้นะครับ หรือว่ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะ ผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดละกัน แล้วก็แน่นอนว่าไม่ต้องห่วงครับ ช่องผมจะทำการรีวิวตัวละคร collab นี้ทุกตัวอย่างแน่นอนครับ ไม่มีการทิ้งเหมือน Event Idol แล้ว เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเหล่านี้ผู้การอย่าลืมกด subscribe กด Like ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม แล้วก็เพื่อรับประกันว่าจะไม่พลาดคลิปรีวิวสาวเรือพวกนี้นะครับผม โอเค เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปคันเซนรีวิวนะครับสำหรับคลิปสรุปข่าวในครั้งนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ